รถตู้ครอบครัว 11 ที่นั่งปี 2019 ไมล์ยังไม่ถึง 80,000 โล ราคาป้ายแดงออกห้าง1.6 ล้านกว่า วันนี้ราคาหายไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วกับ Hyundai H1 Limited 3 2019 ไมล์ 79,000 กิโลเมตร ทุบราคากันไปเลย ลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง 879,000 บาท สวัสดีครับ พบกับนัท19ศิปกรนมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ใครกำลังตามหารถตู้ครอบครัว 11 ที่นั่งอยู่ วันนี้ไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยนะฮะ เพราะว่าปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วได้สีขาวด้วย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2019 Hyundai H1 2.5 Limited 3 ดีเซล ไมล์ 79,000 กิโลเมตร มาอีกแล้วนะฮะสุดยอดรถตู้ครอบครัวนะฮะ11 ที่นั่งมารุ่นนี้บอกเลยขายดีมากๆนะฮะเป็นแบรนด์ดังจากประเทศเกาหลีเลยนะฮะกับ Hyundai H1 ปี 2019 ดีเซล 2.5 Limited 3 ไมล์ 79,000 กิโลเมตร รุ่นนี้คือรุ่นพิเศษนะฮะ Limited 3 ในปี 2019 นี่เขาเปิดตัวมาด้วยราคาออกห้างป้ายแดงยุคนั้น 1,679,000 บาท ปีผลิตนี่ 2019 แท้เลยเป็นหน้าใหม่แล้วด้วย นี่กระจังหน้าใหม่ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะฮะ คันนี้เป็นรถผู้บริหารนะฮะ เป็นรถชื่อบริษัทไว้รับส่งผู้บริหาร บริษัทก็ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ตอนนี้ก็เลยโอนเป็นชื่อบริษัทของทาง 19 ศิปกรเรียบร้อยแล้วนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 79,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะตอนที่เข้ามาก็ต้องบอกว่ามีรอยนิดหน่อยประมาณ 3-4 จุดนะฮะบางจุดบางชิ้นไม่เยอะเราขัดให้อย่างเดียวนะฮะบางชิ้นมันเยอะจำเป็นต้องทำเราก็ทำให้ท่านเลยอ่ะเก็บงานสีเรียบร้อยแล้วมาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียม หลายชั้นเลย 1 2 3 4 5 ชั้นโอ้โหสวยมากใหญ่โลโก้นี่มาใหญ่เด่นเต็มฝ่ามือเลยนะฮะกระจังหน้านะครับสวยเรียบเรียบเรียบหรูดูดีนะฮะไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ด้วยโคมไฟยังใสปิ๊งนะฮะกับไมล์ 79,000 โลเท่านั้นเองมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะฮะไฟหน้าสองฝั่งสวยมาก ใสปิ๊งเลยไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะฮะฝาโปร่งนี่เราไม่ได้ทำนะฮะ เพราะว่าดูแล้วไม่ได้เด่นอะไรนะฮะขนมงขนแมวมีนิดหน่อยสะเก็ดมีเบาๆบางๆนะสีสันเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลยก็เลยขออนุญาตขัดให้ท่านอย่างเดียว เพราะไปยังบางใช้ได้ นะฮะที่ทำคือกันชนนะฮะกันชนนี่จะมีถลอกบ้างเบาๆก็เลยเก็บสีให้ท่านนะฮะบริเวณนี้ส่วนตรงกลางขัดนะฮะขัดขัดขัดพวกนี้ขัดขัดขัดอย่างเดียวนะฮะแถบขวานี่ก็ขัดเหมือนกันนะครับคันนี้รู้สึกผมเน้นขัดอย่างเดียวนะเพราะว่าแผล อะไรใหญ่ๆเนี่ยมันไม่มีมันมีมันก็กระหย่อมกระแหย่มนะฮะพวกแบบปลายๆอะไรพวกนี้เราก็เก็บเฉพาะจุดให้ท่านวันนี้ทำออกมาแล้ว สวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะมาด้วยสีขาวเท่ๆแบบนี้กระจกข้าง ก็ขัดเหมือนกันนะฮะมีไฟเลี้ยวให้ท่านเท่ๆนะครับมือจับเรียบๆฟิล์มรอบคันยังสวยดูดีนะฮะ อ่ะเคาะไปก็ผิวพรรณเคยผ่านการเก็บสีมาบ้างนะฮะตามสไตล์รถใหญ่นะครับประตูรุ่นนี้จะเป็นระบบอัตโนมือไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะต้องใช้มือก็มีข้อดีคือทนทานนะฮะใช้งานง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องการเสียรวนซ่อมอะไรเงี้ยไม่มีตัดปัญหาไปมาดูโครงสร้างกันดีกว่าโครงสร้างดูไม่ยากฮะตะเข็บด้านในเดิมเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะทั้งบนทั้งล่างเม็ดอาร์คอยู่ครบ ด้านบนเม็ดอาร์คเปิดมาก็เห็นเลยไม่ต้องแหวกอะไรเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดสติกเกอร์อะไรก็เดิมหมดนะฮะเสากลางนะแหวกออกมาเม็ดอาร์คสวยงามเสาขวานะฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามอยู่ครบทุกแผ่นนะครับเสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะฮะ ซ่องในก็สวยแห้งเดิมหมดนะฮะไม่มีชนหนักอะไรนะครับรุ่นนี้จะมีความพิเศษก็คือมันจะมีหลังคาซันรูฟมาให้ท่านด้วยส่วนหลังคาเราไม่ทำให้นะฮะอาจจะมีถลอกบ้างปล่อยเลยเพราะว่าเป็นรถสูงไม่ค่อยมีใครปีนอยู่แล้ว ปล่อยมันเดิมๆจากโรงงานไปนะฮะรุ่นนี้เราจะได้ดิสเบรก4ล้อเลยดิสเบรกหน้าหลังเลยแล้วก็ตัว Limited 3 นะครับจะได้แม็กที่สวยมากเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยหน้าเงาร่องสีเทาเข้มนะครับโดยรวมส่วนใหญ่ใช้ได้นะฮะมีถลอกตามขอบนิดเดียวอันนี้ขายตามสภาพไม่ต้องไปยุ่งอะไรเพราะว่า 90% ที่เหลือยังสวยดูดีขอบคุณเจ้าของเดิมมากเลยนะฮะเพิ่งเปลี่ยนยางมาให้เรานะฮะเป็นยาง Maxxis นะฮะปี 2025 นี่เองนะฮะเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อต้นปีโอ้โหสุดยอดมากได้ยางใหม่4เส้นเลยนะฮะเบอร์ 225 65 R17 ดอกยางสวยมากครับดอกเนียนกริบเลยดอกลึกดอกคมดอกนิ่มใช้กันยาวๆ4ปีสบายๆล้อหลังก็ดิสเบรกเหมือนกันนะครับสุดยอดมากเลยได้ดิสเบรก4ล้อแม็กหลังก็ใช้ได้นะครับสภาพยังสวยดูดีไม่มีถลอกอะไรรุนแรงและได้ยางใหม่จาก Maxxis เลยปี 25 นี่เองโอ้โห ได้ยางใหม่แกะกล่อง4เส้นบอกเลยใครได้ไปคุ้มมากนะครับดอกเต็มดอกสวยดอกลึกใช้กันยาวๆมาด้านหลังกันต่อนะฮะด้านบนมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกให้ท่านนะครับเท่ๆนะกระจกมาบานใหญ่ โตมโหฬารนะฮะไฟท้ายซ้ายสวยฝาท้ายก็ขัดอย่างเดียวนะฮะขัดอย่างเดียวเช่นกันไม่ได้ยุ่งอะไรไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนมีเก็บให้นะครับกันชนจำได้ว่ามีถลอกตรงกลาง ก็เลยเก็บบริเวณนี้ให้นะครับที่เหลือขัดนะครับ ที่เหลือขัดไปฝั่งนี้ขัดเช่นกันนะฮะ มีเซ็นเซอร์หลังด้วย4จุดนะฮะมีกล้องหลังมาให้ในตัวนะฮะแต่รุ่นนี้ต้องบอกว่าไม่มีไฟฟ้านะฮะเพราะว่าฝาท้ายบานเขาใหญ่ เขาจะเป็น มือทั้งหมดระบบ manual ทั้งหมดนะฮะเปิดมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบแห้งเลย เม็ดอาร์คสวยครบทุกเม็ดฝาเดิมน็อตไม่ถอดนะฮะฝาท้ายน็อตไม่ทักไม่ขยับไม่ถอดตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ ฝาท้ายเดิมหมดฮะแห้งเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะของเดิมจากโรงงานนะฮะแถบซ้ายก็ขัดเหมือนกันนะขัดอย่างเดียวคันนี้ขัดซะเยอะนะฮะทำก็แค่กันชนหน้าหลังแค่นั้นที่เหลือขัด อย่างเดียวนะฮะ ขนแมวนิดหน่อยสะเก็ดนิดหน่อยเราปล่อยเลยนะฮะปล่อยมันเดิมๆนะฮะ เพราะบานเขาใหญ่ไม่คุ้มค่าแก่การทำนะ <laughs> เคาะใบยังบางใช้ได้นะฮะ กระจกข้างนะฮะสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวมือจับเรียบฟิล์มรอบคันเรียบร้อยสวยล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกันแม็กหลังก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแถมได้ยางใหม่แม็กซิสปี 25 นี่เองโอ้โหเพิ่งเปลี่ยนมาเลยขอบคุณเจ้าของเดิมมาดอกสวยดอกเต็มดอกลึกใช้กันอีกยาวๆครับพี่น้องล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยอีกแล้วครับสภาพสมบูรณ์สวยงามไม่มีริ้วรอยอะไรได้ยางใหม่แม็กซิสปี 25 นะฮะโอ้โหดอกเต็มๆครับใครได้ชุดนี้ไปโคตรคุ้มใช้กันยาวๆดอกใหม่กริบกริบนี่สวยนะครับดอกนิ่มดอกเต็มใช้กันยาวๆครับเป็นประตูแม่เหล็กให้นะฮะให้ดูก่อนว่าถึงจะไม่มีไฟฟ้าแต่มีระบบดูดแม่เหล็กให้นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาดูดด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ เปิดมาแล้วโครงสร้างด้านในฮะซอกในเม็ดอาร์คสวยงามด้านบนนะฮะไม่ต้องแหวกก็เห็นว่าเม็ดอาร์คนี่อยู่ครบเลยสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะฮะขอบยางดึงให้ดูเม็ดอาร์คสวยงามเสาด้านซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสติกเกอร์แผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะฮะฮุนไดมอเตอร์นะฮะผลิตเกาหลีนะฮะมีภาษาเกาหลีอะไรเต็มไปหมดเลขตัวถัง KMJWA ลงท้ายด้วย 075976 เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงา มและเม็ดอาร์คอยู่ครบครับซอกในแห้งสนิทเดิมหมดนะครับ ภาษีต่อแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดพฤษภาปีหน้าใช้กันอีกยาวกระจกเดิมๆนะฮะของฮุนไดนะฮะดูห้องเครื่องกันครับเครื่องยนต์นี่ยังคงเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร 175 แรงม้าเกียร์ออโต้ 5 สปีดอันนี้เหมือนเดิมเลยเป็นดีเซลนะฮะ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 11 โลลิตรนะฮะทางยาวนะเนื่องจากเป็นรถใหญ่น้ำหนักตัวเขาเยอะก็ประมาณนี้แหละนะรถตู้คงไม่ประหยัดไปกว่านี้แล้วได้ไมล์น้อยฮะ 79,000 โลเท่านั้นเอง น็อตฝั่งขวาเดิมหมดตัวอักษรคมกริบเลยซับนงซับในแห้งสนิทแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด ซับในแห้งรูกลมรูคมซุ้มล้อสวยแห้งมีเบรก ABS ด้วย คานรุ่นนี้อาจจะดูยากเอี้ยวๆหน่อยแล้วกันนะฮะมุดๆกันหน่อย มองไม่เห็นเลยนะพลาสติกบัง ไม่รู้จะดูยังไงนะอ้าวดูซับในดูแก้มเอาแล้วกันง่ายๆน็อตไม่ขยับนะฮะซับในเม็ดอาร์คอยู่ครบซุ้มล้อแห้งซอกในฝั่งซ้ายก็น็อตเดิมนะฮะซอกในแห้งสนิทนะฮะฝากระโปรงก็เดิมไม่เคยถอดโอ้สุดยอดด้านใต้แห้งเลย รูกลมรูคมนะฮะแห้งนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะน็อตเดิมนะไม่ถอดไม่ขยับนะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เครื่องยังแน่นยังฟิตนะฮะไมล์แท้ 79,000 โลเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับนี่เอกลักษณ์ของรุ่น Limited 3 ก็คือจะใช้ภายในสีเทานะเป็นหลักเลยนะครับสำหรับรุ่นอื่นนี่จะภายในจะออกสีน้ำตาลบ้างสีครีมบ้างแต่ว่ารุ่นนี้จะเน้นสีเทานะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเท่ๆเบาะหนังที่เห็นนี้โดยรวมนะฮะ 90% จะเป็นของเดิมโรงงาน นะครับที่เปลี่ยนจำได้ว่ามีตรงนี้ถลอกเยอะตรงนี้มีปริมีถลอกก็เลยเปลี่ยนตรงนี้เป็นหนังเทียมให้ท่านนะตรงนี้ของเดิมนะฮะมีเหี่ยวมีย่นนิดหน่อยช่างมันตรงนี้ก็ของเดิมนะที่เท้าแขนนี่ก็ของเดิมไม่ได้ยุ่งอะไรนะเป็นเบาะปรับด้วยมือแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ Hyundai H1 ไม่มีเบาะไฟฟ้านะครับ ตัวด้านล่างเดี๋ยวเพิ่งเห็นจะมีที่เก็บแม่แรงตรงนี้ให้ดูกันก่อนว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับอยู่ครบครันเลยแผงประตูไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะของเดิมโรงงานหมดนะฮะหนังสีเทาวัสดุต่างๆสีเทาล้วน นะฮะก็ยังดูดีใช้ได้ฟิล์มของเจ้าของเดิมให้มาคูพลัสก็ยังสวยนะฮะขอบคุณมากตัวเบาะอย่างที่เรียนเป็นสีเทานะฮะรุ่นนี้จะเน้นโทนสีเทา เบาะกลางไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะฟอกอย่างเดียวเป็นเนื้อเดิมโรงงานหมดนะครับ มีเหี่ยวมีย่นก็ตามธรรมชาตินะฮะตามสไตล์รถครอบครัวรถตู้ก็ มีการใช้งานแน่นอนนะแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะไม่มีอะไรที่มันขาด รุนแรงอะไรมีที่เท้าแขนให้มาเยอะเลยนะครับ เลื่อนได้นิดหน่อยด้วยนะฮะเดินหน้าได้ประมาณนี้ นะครับนี่นะฮะปีนเข้าปีนออกง่ายนะฮะสะดวกสบายรุ่นนี้จะมีจอมาให้ด้วยนะฮะสำหรับรุ่น Limited 3 นะครับ จะมีจอติดตั้งมาให้เสร็จสรรพนะฮะตามสเปคโรงงานเลยเป็นของแท้ของเดิมนะฮะแล้วก็ แอร์ปรับความแรงได้เองนะฮะแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้มีแอร์เพดานให้นี่ครบทุกที่นั่งเลยนะฮะแล้วก็ซันรูฟเท่ๆแบบนี้นี่สุดยอดเลย นะรุ่น Limited 3 ต้องมีซันรูฟแบบนี้แหละ นะฮะนี่นะฮะถ้าไม่ชอบก็ ปิดม่านไปแบบนี้ แผงท้ายเป็นพลาสติกสีเทานะฮะ มีถลอกนิดหน่อยก็ตามสไตล์รถครอบครัวรถท่องเที่ยวมีขนกระป๋องกระเป๋าก็ต้องมีถลอกกันบ้าง นะฝั่งซ้ายคืออะไร อ๋อกระปุกฉีดน้ำโอเคนะมาซ่อนอยู่ตรงนี้ พลาสติกมีถลอกบ้างนิดหน่อยนะฮะตามสไตล์รถตู้ นะพรมยังสวยนี่รุ่น Limited 3 พรมด้านล่างก็ยังสวยดูดี พลาสติกขวาโอเคพลาสติกขวาใช้ได้นะฮะซ้ายก็โอเคนะมีตรงนี้ถลอกเบาๆ ตัวพื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะก็ถือว่ากว้างนะครับ สามารถดันเบาะขึ้นไปแบบนี้ได้เนี่ยจะเก็บของได้เยอะเลยเพียงแต่ว่าถ้าจะเก็บของเยอะเนี่ยเราอาจจะนั่งกันแค่8 คนพอ 1 2 3 4 5 6 7 8 คนคือแถว3นี่จะนั่งไม่ได้ถ้าท่านจะเก็บของเยอะแต่ถ้าจะนั่งกันเต็มๆต้องยอมสละพื้นที่เก็บของให้เหลือแค่นี้ มันก็พอเก็บได้บ้าง นะฮะตั้งขึ้นมาทับๆกันก็อาจจะนั่งฟิตๆหน่อยนะฮะตัวเบาะแถว3นะฮะมันจะพับได้นะครับ มันจะพับเก็บแบบนี้ได้ถ้าเราจะนั่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดูนะฮะมันจะพับได้ให้ดูกันก่อนว่าก็มีไฟนู่นนี่นั่นครบ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปลองนั่งกันคันนี้มีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะฮะก็ขึ้นลงไม่ยากนะครับสะดวกสบาย ขึ้นมาแล้วก็ แถวกลางก็ปรับ เดินหน้าถอยหลังได้เยอะเลยนะครับ นะฮะก็ พื้นที่ใช้สอยตรงแถว2นี่จะเยอะเป็นพิเศษนะฮะปรับเอนได้ประมาณนี้นะฮะเอนได้อีกไหม โอ้ได้อีกนี่โอ้นอนได้เลยนะฮะสบายมากนะครับแถว2นี่ค่อนข้าง VIP นะฮะ ตรงกลางนี่ผมชอบมากเลยเพราะว่าเขาดีไซน์ได้เท่มาก เพราะว่ามันสามารถพับลงมาเป็นที่วางแก้วน้ำได้ นะครับแล้วก็ สามารถที่จะทำเป็นทางเดินก็ได้ในกรณีที่เรานั่งกันไม่เต็มแบบนี้ปึ๊บ นี่ เราก็จะเข้าออกสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับแถว3แถว3กับ2นี่ต้องเฉลี่ยกันนะฮะ2 3 4เนี่ยต้องเฉลี่ยพื้นที่กันคือถ้าไอ้แถว2กินพื้นที่เยอะนี่ข้างหลังนี่นั่งกันไม่ค่อยได้ ก็ต้องบอกคุณครับขึ้นไปหน่อย ประมาณนี้ผมจะได้นั่งด้วยนะ ก็จะนั่งสบายขึ้นนะฮะแถว3ก็ไปเฉลี่ยกับไอ้ข้างหลังอีกโอเคแถว3ก็ประมาณนี้ละกันองศาการเอนแถว3ก็ลงได้เยอะอยู่ นะ แล้วก็เหมือนเดิมตรงกลางนี่จะพับไว้เป็น ที่วางแก้วน้ำได้นะฮะที่วางแก้วน้ำแบบนี้ปึ๊บเดี๋ยว ปึ๊บแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำเป็นทางเดินได้ด้วยนะเดี๋ยวก่อน อย่างนี้ แถว3นี่ <laughs> จะลำบากที่สุดนะแต่ถ้าจะทำให้ดู ว่าถ้าเฉลี่ยพื้นที่กันแล้วก็โอเคนะไปด้วยกันก็แบ่งปันพื้นที่กันนิดนึง ปั๊บ โอ้ยแทบไม่เหลือเลยพี่น้องเอ้ย อาจจะต้องถอยไปหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นคันนี้ถ้าจะนั่งกันเต็มๆจริงๆ11 คนเนี่ยเราจะไม่เหลือที่เก็บ กระเป๋าเลยนะกระเป๋าเราอาจจะต้องมานอนกอดกันในห้องโดยสารแทนแต่นั่งให้ดูว่านั่งได้นะฮะ11 คนนั่งได้ แต่ว่าที่เก็บสัมภาระไม่เหลือนะประมาณนี้ <laughs> โอเคแถว3ลงได้อีกไหมเดี๋ยวดูก่อน น่าจะเอนไม่ได้แล้ว คิดว่าเอนไม่ได้แล้วนะฮะน่าจะฟิกไว้เลยก็คือประมาณนี้ ปรับระดับความสูงหัวหมอนได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็แต่ว่ายังดีคือมีแอร์ครบทุกที่นั่งเลยนะฮะเดี๋ยวไปลองไปลงด้านหน้ากันห้องนี้จะนั่งสบายที่สุดแล้วนะฮะมีที่เท้าคงเท้าแขนให้เสร็จสับนะฮะมีจอทีวีให้ในตัว แบบนี้นะฮะ มีไฟส่องสว่างให้ปรับความแรงแอร์ปรับอุณหภูมิแอร์ปรับทิศทางได้เองขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับมีมือจับช่วยขึ้นลงซ้ายขวาเป็นประตูสไลด์สองข้างประตูหน้าซ้ายก็สวยนะของเดิมโรงงานมีริ้วมีรอยมีถลอกบ้างเบาๆนะฟิล์มก็ยังสวยนะฮะ ตัวเบาะฝั่งนี้ก็ของเดิมหมดนะฮะเป็นของเดิมเนื้อเดิมโรงงานสภาพยังสวยตรงกลางจะสามารถให้เด็กนั่งได้นิดหน่อยนะฮะเด็กตัวเล็กๆนั่งแทรกตรงนี้ได้อีกหนึ่งที่นั่งนะฮะมีเข็มขัดนิรภัยให้เสร็จสับถ้าไม่นั่งก็พับลงมาไว้วางแก้วน้ำวางของได้นะฮะ เดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจฮุนไดต้องบอกว่ามันไม่มี push start นะครับ ฮุนไดทุกรุ่น H1 จะเสียบหมดแบบนี้นะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะมาสตาร์ทกัน สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์แท้ 79,000 โล ตีไป 80,000 ก็ได้นะฮะก็ถือว่ายังน้อยอยู่ดีนะฮะกับอายุรถ 6 ปี เปิดแอร์ก่อนนะฮะ แอร์เป็นดิจิตอลด้วยนี่ปรับความแรงได้ 7 ระดับปรับทิศทางแบบดิจิตอลนะปรับอุณหภูมิก็ดิจิตอล อันนี้อะไรนี่แอร์หลังอ๋อปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาแบบนี้นะฮะนี่ นะฮะอ๋ออุณหภูมิแยกหน้าหลังไม่ใช่ซ้ายขวาหน้าหลังอยู่นี่นะแอร์ auto มีโอเคแอร์เย็นใช้ได้เลยนะ คอนโซลด้านหน้า จะเป็นพลาสติกสีเทาเข้ม นุ่มๆไม่ใช่พลาสติกขอโทษเป็นหนังหนังนุ่มๆ soft touch นะครับ ถุงลม2ลูกเหมือนเดิมนะฮะหน้าจอเหมือนจะเปลี่ยนมา เป็นจอเปลี่ยนมานะครับ ของเดิมผมเข้าใจว่าน่าจะสัมผัสไม่ได้นะฮะอันนี้เขาเปลี่ยนมาให้ก็ขอบพระคุณมาก เล่นอะไรได้บ้างครับเนี่ยเป็นของ Pioneer ด้วยนะฮะ เยี่ยมเลย นะบลูทูธมีโอเคมี FM AM อ้าวมี DVD ให้ด้วยนะฮะเยี่ยมเลยเล่น DVD ได้อ้าวมี SD card ด้วย โอเคเยี่ยมเลย ลำบากตอนปิดนี่แหละปุ่มอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคนะฮะก็เล่นได้หลายอย่างอยู่นะฮะกล้องหลังมีไหม มีให้ในตัวด้วยนะฮะเยี่ยมเลยนะมีกล้องหลังให้เสร็จสับ ด้านล่างนะฮะ USB เริ่มเยอะแล้วนะฮะปี 19 นี่ให้ USB มาเยอะให้ HDMI ด้วยนะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะฮะ ที่จุดบุหรี่ที่วางเหรียญที่เขี่ยบุหรี่อะไรนี่เกียร์ออโต้นี่เหมือนเดิมนะฮะเหมือนตั้งแต่ gen แรกเลยคือเป็นเกียร์ออโต้ดั้งเดิม5 speed นะครับมี manual mode นะเพิ่มลดเกียร์ได้พละกำลังเหลือๆนะฮะรุ่นนี้ผมเอาขึ้นเขาบ่อย แรงนี่เยอะมากนะครับตรงนี้เป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อนอ๋อเป็นที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้มี power outlet มาให้อีกรูหนึ่งนะครับเบรกมือยังเหมือนเดิมตามสไตล์รถใหญ่ นะฮะแบบนี้ แล้วก็ที่เท้าแขนก็มีให้ที่คนขับด้วยนะฮะดีมากเลยนะครับ พวงมาลัยนะฮะโอ้มี cruise control ด้วยนะฮะนี่มี cruise control มี multi function เพิ่มลดเสียงนะครับ พวงมาลัยโลโก้สวยมากเนื้อพวงมาลัยเป็นหนังสีดำสวยเลยนะครับ ปรับได้กี่ทิศทางฮะเนี่ย ลงขึ้นลงขึ้น ได้แค่ขึ้นกับลงนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะฮะสองทิศทางกระจกไฟฟ้า คู่หน้าไฟฟ้าออโต้บานเดียวคนขับ central lock ใช้ได้นะกระจกข้าง ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้ามีโอเคไฟตัดหมอกมี นะฮะอันนี้เป็นไฟควบคุมไฟเพดานห้องโดยสารโอเคกระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติ นะครับแล้วก็มีช่องเก็บแว่นให้เท่ๆนะฮะ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดซันรูฟให้นะนี่อันนี้เป็นของดันด้านี่เปิดปิดไฟฟ้าทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ เราจะเปิด เฉพาะตัวม่านก็ได้นะฮะเปิดเฉพาะม่านนะ จะเปิดได้หลายแบบนะครับที่บังแดดสีเทานะครับ ขวามีกระจกมีไฟให้ฝั่งซ้ายพลาสติกยังไม่แกะ นะฮะแล้วก็มีไฟให้นะครับ เพดานสวยดีเป็นผ้าสีเทาๆ สภาพโอเคนะฮะถือว่ายังดูดีมากมีแอร์ครบทุกที่นั่งเลยนะฮะ เจ้าของเดิมทำอะไรไปฮะ คันนี้เข้าฮุนได ไปเมื่อไหร่ ปั๊บ ปี66ต้นปี66ตอนนั้นเข้าไปตอน 52,000นะจะถึงปี 62,000อันนี้ก็เกินกำหนดมาไกลแล้วอาจจะทำอะไรก็ช่างมันนะฮะเดี๋ยวเราเข้าฮุนไดใกล้ๆเต็นท์เราให้ก่อนปล่อยรถเกะซ้าย ด้านบนโล่ง ด้านล่างเป็นคู่มือแฟ้มเฟิร์มอะไรมีครบโอ้โห แฟ้มยังมีให้มาครบเลยนะฮะ คู่มือมีให้ท่านครบเลยนะฮะ คู่มือใช้รถคู่มือระบบไฟฟ้านะฮะ แล้วก็คู่มือหน้าจอ อ้าวของติดรถมานี่ ของอ๋อรุ่นนี้ใช้ Pioneer เหรอเพิ่งรู้ว่าฮุนไดเขาใช้เครื่องเสียงของ Pioneer นะฮะ คู่มือจอที่อยู่ด้านหลังหัวหมอนก็มีนะครับแต่รู้สึกสมุดเช็คระยะไม่อยู่แต่ไมล์แท้แน่นอนนะเราเช็คศูนย์ให้ท่านแล้ว นะสำเนารถกันหน่อยนะฮะเป็นรถชื่อบริษัทนะฮะ ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ นะครับ เป็นปีผลิต 2019 นะครับ ป้ายกรุงเทพนะฮะ แล้วก็จดทะเบียนก็พฤษภาปี 2019 สีขาวเดิมโรงงานนะครับเลขตัวถัง JMJW ลงท้าย KU 075976 เครื่องยนต์ D4CBK 783156 ดีเซล 4 สูบ 2,500 ซีซี 175 แรงม้า ลองขับกันเลยครับไป เป็นเครื่องดีเซล 2.5 175 แรงม้าพละกำลังนี่เหลือๆเลยนะฮะผมเคยเอาออกต่างจังหวัดบ่อยบอกเลยพุ่งมากตีนต้นตีนปลายดีหมดขึ้นเขาลงห้วยนี่สบายแรงเหลือๆเบรกจึ๊กหน้าช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะฮะห้องโดยสารกว้างหลังคาสูงนั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดเลยนะฮะ มีกล้องหลังให้ในตัวด้วย พวงมาลัยน้ำหนักพวงมาลัยดีมาก นะฮะไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะฮะจับแล้วกระชับแน่น firm นะขับง่ายนะฮะแล้วพูดถึงความคล่องตัวของเขานี่สุดยอดนะฮะเพราะว่าเป็นรถตู้ที่จะต้องบอกว่าขับง่ายนะฮะคล้ายๆรถ SUV เลยเพราะอย่างหนึ่งคือล้อเนี่ยอยู่ด้านหน้าคนขับ จะไม่ได้เหมือนรถตู้ที่แบบ พวกรถตู้วิ่งวินที่ล้อจะอยู่ที่ก้นนะน่าจะเลี้ยวยากกะวงเลี้ยวยากแต่นี้เราขับนี่ไม่ต่างอะไรจากรถ SUV เลยนะครับแล้ววงเลี้ยวจำได้ว่าแคบด้วยนะฮะรุ่นนี้ผมใช้บ่อย นะฮะจำได้ว่าแคบมากนะ เหลือเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับการเข้าตรอกซอกซอยหรือพื้นที่แคบๆด้วยนะฮะกลับรถง่ายสบายๆเนี่ย ดูเดเวียงเลยฮะ แล้วช่วงล่างนี่ยังแน่นยังนุ่มมากนะฮะ เวียงให้ดูเลยฮะทีเดียวแบบนี้ไม่ต้องโยก กระบะบางคันนี่ยังต้องโยกนะฮะ อันนี้เหลือเลย เรียกว่าความคล่องตัวนี่ไม่เป็นรองใครนะฮะแม้ว่ารถจะไซส์ใหญ่ไซส์ยาวแบบนี้คุ้มจริงๆนะฮะใครจะซื้อรถตู้ไว้ใช้งานแบบ ที่หลากหลายนะฮะเวลาไว้ท่องเที่ยวนะฮะขนของก็ได้นะฮะไปกันได้ทั้งครอบครัว 11 ที่นั่งน่าสนใจจริงๆวันนี้เดี๋ยวไปดูเลยฮะว่าเจ้า Hyundai H1 นะฮะ Limited 3 ออกห้าง 1.6 ล้านกว่าใช้ไปแค่ 79,000 โลวันนี้ราคาเหลือเท่าไหร่ไปดู วันนี้นะใครตามหารถตู้ 11 ที่นั่งนะฮะในราคาเบาๆนะแต่เราอยากได้ปีใหม่ไมล์น้อยบอกเลยคันนี้น่าสนใจมากๆนะฮะกับ 2019 Hyundai H1 ดีเซล 2.5 Limited 3 ไมล์ 79,000 กิโลเมตรนะได้ปีผลิต 2019 นะฮะเป็นหน้าใหม่และ Gen 2 นะครับปีผลิตนี่ 19 แท้เลยราคาออกห้างป้ายแดง 1,679,000 บาทราคากันเลยฮะวันนี้บอกเลยราคานี้ถูกใจแน่นอนนะฮะหน้าร้าน Walk In วันนี้เราตั้งขาย 9,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยครับ เหลือเพียง 899,000 บาท
ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง 879,000 บาท
เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ นอกจากนี้ยังมีwarranty ให้ท่านด้วยฮะ รับประกันเครื่องยนต์ เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ เดี๋ยวเราเอาเข้าศูนย์ฮุนไดให้ท่านด้วยนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยไมล์น้อยนะฮะ ได้สีขาวด้วย อย่าช้าใครสนใจรีบ add ไลน์เลยนะฮะด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com